ดีจ้ะสวัสดีวันอังคารนะคะ มาค่ะทานข้าวกับแม่ติ๋วนะคะ ข้าวถ้วยเล็กนะคะ ปิ้งไก่แดงกับแคบหมูมันนะคะ นี่ค่ะนางเอกของเราตำกระท้อนแม่ติ๋วกินกับข้าวได้นะคะ มานะคะทานด้วยกันค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยนะคะ กินตำกระท้อน กับข้าว มันจะมีรสชาติ นัวนัว เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานปลาแรมนิดนึง กินกับข้าวอร่อยค่ะคำโอโอเลยนะคะ คำโอโอเลยมามามา โอ้ยต่อหัวเสือบินตาม <laughs> ค่ะ แม่ติ๋วทานข้าวเช้าบ่าย 2 โมงค่ะ ลูกบอกเอาเนื้อมันไหมแม่ มันกระดูกมันจะกินแล้วแม่อยากจะแคะ แม่อยากจะแทะกระดูกมันนี่แหละ อร่อย นี่แหละความสุขของแม่ติ๋วแม่ติ๋วลูกเขาให้หยุดขายของนะ แต่รอดูก่อนถ้าแม่ติ๋วฟื้นขึ้นมาได้เนาะ แม่ติ๋วจะไปตลาดเองเลยนะ มันอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ 2-3 วันเราไปทีเนาะ ซื้อมาทำไว้ ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวลูกค้าก็มาจอด ขายข้าวไหมขายข้าวไหมมีข้าวไหม แม่ติ๋วก็สงสารลูกค้าเนาะ อยากจะให้เขาได้กิน อร่อยค่ะ ทำงานเพลิน ก็ลูกก็ทำงานเนาะแม่ติ๋วก็ซักผ้าเอานะซักเครื่องเนาะ ก็ ซักผ้าตากผ้า เสร็จ กวาดบ้านถูบ้าน ก็มาซักผ้าก่อนแล้วก็มาถูบ้านกวาดบ้าน เก็บที่นอนตัวเอง แล้วก็ เสร็จแล้ว ก็ มาตากผ้าจ้ะอาบน้ำแล้วเนี่ยได้กินข้าว เกือบบ่าย 2 โมงค่ะ ก็บ่าย 2 โมง ลูกโทรมา แม่ ทำไมไม่เห็นแม่นั่งอยู่บนโต๊ะกล้องวงจร ลูกไปทำงานก็คือดูแลแม่ทางกล้อง แล้วก็โทรคุยกัน ถ้ามีอะไร ก็เลยบอกแม่ทำงานบ้านอยู่กวาดบ้านถูบ้าน ช่วยชามแม่ก็ เมื่อเช้านี้ น้องพาวกินแล้วก็ล้างเก็บค่ะ ไม่อยากให้มันเยอะ เราอยู่คนเดียวเราก็ทำได้ ลูกเขาอยากให้อยู่เฉยๆแม่เหนื่อยแม่ก็นอนพัก ลูกไปทำงานทิ้งให้แม่วันละ100ค่ะ เผื่อแม่อยากจะกินอะไรอะไรผ่านมาหน้าบ้าน แล้วก็ จะทำกับข้าวตอนเย็นไว้ให้กินเนาะ ทำกับข้าวตอนเย็นไว้ให้กิน ก็ใส่ฟรีซไว้แม่ก็มาอุ่นกิน แต่วันนี้ เมื่อวานถามแม่ แม่อยากจะแทะไก่แดง นึกถึงตอนแม่ทำขายแม่อยากจะแทะ เขาจะซื้อมา เขาซื้อมา2 ไม้นั่นแหละไม้ละ10 บาท20 บาท ก็เลยเอาให้น้องพาวแทะไม้หนึ่ง <laughs> เมื่อวานนี้ เมื่อคืนเนี้ย แม่ก็แช่เข้าตู้ไว้แล้วก็มาอบอุ่นอบเอา อยู่กับลูกสบายนะ แต่เราก็อย่าทำเป็นภาระให้ลูกมาก แค่นั้นเอง แม่ติ๋วเห็น บางคน เรื่องนิดๆหน่อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็พาน ให้ลูกตัวเอง นู่นไม่เป็นเรื่อง อะไรนะเขาเรียก เรื่อง ขี้มูกลาขี้หมาแห้ง แม่ติ๋วไม่ได้ไปใส่ใจ ไม่ใช่ว่ากลัวนะคะคุณที่ฉันไม่รับโทรศัพท์คุณ แต่ว่ามีคนบอกฉันว่าไม่ต้องรับไม่ต้องไปคุย เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องไม่ได้เป็นสายใยอะไรกับฉันคุณจะมาคุยกับฉันทำไม ถ้าเรื่องดีๆฉันคุยค่ะ แต่นี่เรื่องไม่เป็นเรื่อง แม่ติ๋วขอจบคลิปนะคะยาวแล้วค่ะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ EP 2ค่ะ